สวัสดีครับดูกับผมอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับสิมามอบความม่วนความสุขความบันเทิงนะครับขึ้นความสุขให้ผู้ในการค้าการขาย เอฟ ซี ผู้ขอรับชมทุกๆท่านกันเลยนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทั่วโลกกันเลยนะครับฝากไปจะหน่อยเมืองไทยกทมก็ดีเนาะนะครับ อุยคนหนึ่งนะครับขอเป็นกำลังใจพวกพี่น้องนะครับผู้ทำการทำงานทำไรทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นของกิจการทุกๆท่านนะครับฝากไว้จะหน่อยผู้หนุนในการค้าการขายซื้ออยู่นักกินซอยอุยอุดรพาเพลินในแต่ละมื้อแต่ละวันอุยอุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านกันนะครับ เมื่อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินสิมามอบบทกลถึงซึ่งนะครับกับบุญผลากันเลยนะครับของอาจารย์ใหม่พิลมพรกันเลยนะครับ อันนี้คือซิงเกิลหนึ่งนะครับ ที่ยังบ่ใหม่บ่เก่านะครับ วงดนตรีหรือว่ารถแห่นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยก็ยังเอาไปเล่นไปร้องคือเก่านะครับเนาะนะครับก็ยังดังอยู่ในตอนนี้ก็แล้วก็แล้วกันนะครับ บทกลนี้ก็ยังดังคือเก่ากันเลยนะครับในตอนนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ เสียงดนตรีคือทำนอง เสียงร้องคือบทเพลง เสียงบรรเลงคือความสุข เสียงสนุกคือความบันเทิง สำหรับช่วงนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินก็บ่อยากว่าอะไรอย่าห่างเนาะเสียตัดเข้าไปนะครับ เข้าบทเพลงอะไรนะครับกับบุญผลากันนะครับเชิญครับ เอาผู้ใดร้องได้ร้องซอยอุยอุดรพาเพลินในเด้อพี่น้อง ซิงเกิลนะครับบ่ถือว่าไม่ว่าเก่าเด้อนะครับ อาจสิเข้ากับชีวิตคนนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวัน ก็ได้นะครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เขาฟังนะครับเพื่อความบันเทิงเด้อนะครับอย่าบินกับมิวสิกนะครับ เชิญครับ บ่น่าเสือเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกันคนตั้งว่าจักลานพอปานว่ามีบุญมาสู่อยู่ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้เงืดใจอยู่ดีเนาะ ว่าโอละนอ นางเอ๋ยอายก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ฝากเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญผลาดีเนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกัน อยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝันให้บุญผลา พา ฮัก ให้ฮักเก่าคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดเมื่อตาย ใกล้ส่ำนี้ก็พอ เอาลองซอยอุยอุดรมาเพื่อนเร็ว บ่น่าเสือเนาะว่าอายสิพอฮักแท้นอกจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหันละเด้ออายว่า อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่ามาแย่งกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ ว่าโอละนอ นางเอ้ย เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาดีเนาะพาเฮามาพบพ้อ หูสึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พาฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ให้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ไกลส่ำนี้ก็พอ บุญพลานะครับเคยได้ร่วมได้สร้างกันไว้นะครับ ก็เลยได้มาพอกันนะครับในชาตินี้กันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อกับบุญพลานะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับบ่ถือว่าเก่ามาใหม่เด้อนะครับเพราะว่าวงดนตรีนะครับรถแห่ก็ เพิ่นก็ยังนะครับเอาไปร้องไปล่ำไปเล่นอยู่นะครับฝากไว้จะหน่อยสาวบทก่อนหนึ่งซึ่งนะครับบุญพลานะครับของอาจารย์ใหม่พิรุณพรนะครับในการซ้อมเสียงลูกมิงลองเศร้าโดยอุยอุดรพาเพื่อนนะครับ เอาไว้รุ่นไว้ท่องไว้กลางคนลองซอยอุยอุดรพาเพื่อนนั่นเร็ว เฮ้ คิดนำอยู่แม่นบอขอบคุณครับสำหรับผู้รองซอยทุกๆท่านครับนะครับฝากไว้จะหน่อย เฮ้ ย้อนบุญพลาดีเนาะพาเฮามาพบพ้อ หูสึกคือกัน อยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮักให้ฮักเก่าคือเฮาทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย ได้ส่ำนี้ก็พอ อันนี้คือนะครับอันนี้คือ คลี่เสียงนะครับปกติเลยนะครับ วันนี้อุยรามเพื่อนที่มา ครับลองเอียนเสียงใส่ดนตรีนะจะหน่อยเด้อนะครับสำหรับรอบสองนี่นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับกับบทเพลงนะครับบุญภารานะครับอีกหนึ่งรอบกันแล้วนะครับเป็นสองรอบนะครับ ฟังอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ในการเอียนเสียงใส่นะครับ ดนตรีกันนะครับรอบสองนี่นะครับเนาะ บทเพลงนี้นะครับมอบให้คนที่มีความรักนะครับ เกิดมาชาติใดชาติใดก็ขอให้พ่อเจ้าคือเก่าเด้อสำหรับคนที่ดีๆนะครับ สำหรับหนุ่มสาวคนที่รักกันนะครับใบทองใบการทงใบทองใบกลางคนทุกท่านนะครับ เชิญครับ กับบุญพลานะครับ บ่น่าเสือเนาะว่าเฮา สิมาพ้อการคนตั้งว่าจักลานพอปานว่ามีคนมาสู่อยู่สาย ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจจนตกหลุมความหักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอมว่าโอละนอ นางเอ้ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ หูสึกคือกัน อยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายไกลซ้ำนี่ก็พอ เอาวัยรุ่นวัยทองหนุ่มสาวนะครับ วัยกลางคนร้องช่วยโอเออุดรพาเพลินหน่อยเร็ว ขอบคุณครับสำหรับคนที่ร้องช่วยทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ อดเข้ากะตายขาดเจ้ากะบ่ได้สันดอกว่าแง่งกันเด้อราให้สมบุพเพเอาห่วมสร้างมาเด้อว่าโอละนอ นางเอ้ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ หูสึกคือกัน อยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝันให้บุญพลา พาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายไกลซ้ำนี่ก็พอ ทำบุญร่วมกันมาเด้อนะครับก็ได้มาพอมาพบกันนะครับในชาตินี้กันแล้วครับสำหรับบุญพรานะครับ หรือที่เป็นชาติก่อนชาตินี้หรือปัจจุบันนี้นะครับ ให้ทำดีไว้เด้อนะครับ เพื่อประโยชน์สุขนะครับของคนอยู่ร่วมนะครับหรือครอบครัวนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เอารองซอยอุยอุดรมาเพื่อนในเร็วพี่น้อง ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ว่าโอละนอ นางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพอ หูสึกคือกัน อยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝันให้บุญพลาพา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายใกล้ซ้ำนี่ก็พอ สวัสดีครับด้วยกับผมอุยอุดรพาเพลินกันนะครับ จบลงไปกันนะครับสองรอบกันแล้วนะครับในการซ้อมเสียงในมือนี้นะครับ นะครับจากนะครับเสียงธรรมดานะครับบริเวณเสียงเด้อนะครับวันนี้มาเอียนใส่ดนตรีนะครับรอบที่สองกันเลยนะครับเหมาะกับคนมีความรักนะครับหรือที่เป็นปัจจุบันนี้ก็ตามสร้างนะครับ หรือ ที่ ชาติไหนนะครับหรือชาติก่อนนะครับ หรือชาตินี้ก็ตามหรือปัจจุบันนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีความรักนะครับ คันนะครับบ่ทำบุญนะครับรวมกันในชาติก่อนชาตินี้ก็สิบ่พอกันนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับทำดีไว้เด้อนะครับเพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวนะครับ คนที่เฮาฮักนะครับคือพ่อคือแม่ปู่ย่าตายายนะครับหรือลูกเมียเฮาก็แล้วนะครับหรือน้องนุ่งลูกหลานนะครับคนอยู่ร่วมนะครับเอานาสารุงป่าทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเมืองชาวอุดรทุกๆท่านนะครับทั่วโลกทั่วเมืองไทยกันแล้วกัน รวมถึงผู้ขอรับชมนะครับทางนอกเบื้องหน้าก็ดีเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ครับอุยอุดรพาเพลินนะครับ สิฝากคลิปนี้นะครับไว้เพียงซ้ำนี้กันเลยนะครับในการซ้อมเสียงนะครับขึ้นความสุขให้ผู้นู้นในการค้าการขายนี่เนาะกินเนาะนะครับ ให้ เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามทางช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินโดยดีเสือมากเลยนะครับคลายเขียดคลายหนาวเด้อนะครับคลายเมียต้านโควิด สิบเก้า กันเลยนะครับให้พวกพี่น้องได้เข้ารับชม รับฟังทุกๆท่านกันเลยครับในการซ้อมเสียงในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับบทก่อนนี้นะครับบ่เคยนะฝากในคลิป YouTube จะเขียวเด้อนะครับ เคยฝากในคลิป YouTube นะครับของอุยอุดรพาเพลินเมื่อนี้ที่โอกาสดีๆทุ่มกว่าๆเสียสองทุ่มนะครับก็เลยได้มา บอกมาทักทายกับพวกพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แฟนขอรับชมรับฟังทุกๆท่านกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับในการสอบเสียงลงไม่ลงเศร้าก็ดีเนาะถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตานะครับชมบรรยากาศน้ำทุ่งน้ำหน้านะครับการในการสั่งการให้ย่อยกินนะครับ นะครับฝากไว้จะหน่อยกันเลยนะครับสำหรับมื้อนี้ครับอุยอุดรพาเพลินบ่อยากบ่ลายาหางเด้อนะครับมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินจะขอจบคลิปนี้นะครับเพียงซ้ำนี้กันเลยนะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีทุกๆท่านนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ คุณพระคุ้มครองอะไรนะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยนะปกปักรักษาพ่อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมา ให้มั่งมีสีสุขทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับผู้ขอรับชมรับฟังนอนรับฟังดีกันแล้วกันนะครับ ในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ หรือทุกๆมื้อหรือทุกหรือทุกๆวันนะครับสำหรับผู้เขารับชมในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ เวลาใดก็ตามสร้างเนาะนะครับ ทุกวินาทีทุกนาทีกันเลยนะครับ ทุกชั่วโมงกันแล้วกันนะครับ ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อย สวัสดีครับ ครับผม โอเคครับ อันนี้คือการซ้อมเสียงกันแหละนะครับ ของอุยอุดรพาเพลินกันแหละนะครับ ช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินกันแหละนะครับ พอพี่น้องสามารถเข้ารับชมได้นะครับสองร้อยกว่าคลิปนะครับ ทุกวิดีโอทุกคลิปนะครับ หลายช่องทางนะครับ ฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามทุกๆท่านกันนะครับ ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งกันเลยครับ โอเคครับ นอนหลับฝันดีเด้อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับ ครับผม โอเคครับ